สิบ กันยายนของทุกปีนะครับเป็นวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกครับข้อมูลที่น่าสนใจก็คือช่วงสองปีที่ผ่านมาครับเพราะว่าคนไทยมีแนวโน้มเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้นนะครับที่สำคัญครับการจากไปของชีวิตชีวิตหนึ่งมักจะส่งผลกระทบกับคนใกล้ชิด การเข้าครัวทำอาหารและการให้บริการลูกค้าในร้านอาหารพื้นเมืองของครอบครัวนะครับเป็นความสุขอย่างหนึ่งของนายวีรวัฒน์ขัตติรัตน์ชาวอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับแต่กว่าจะถึงวันนี้นะครับเขาบอกว่าต้องเผชิญปัญหาหลายอย่างครับจนเกิดความเครียดเคยคิดจบชีวิตตัวเองแต่ได้ครอบครัวที่คอยเป็นกำลังใจและพาไปพบจิตแพทย์โรงพยาบาลสวนปรุงครับจนสามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้
ในหัวมันก็คิดเยอะมากเลยครับ มันมีปัญหาบางอย่าง ปัญหามันที่มันเหมือนว่าแก้ไขไม่ได้ มันจะแก้ไขได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ย อารมณ์ชั่ววูบมันก็จะมาแล้วว่า จบปัญหาเลยดีไหม มันก็จะได้จบปัญหาไปเลย อะไรเงี้ยครับ อันนั้นคือชั่ววูบ ชั่ววูบมากครับ อ่า กะว่า อ้าว โอเค เราไปคุยกับแฟนแล้ว ถ้ามันยังไม่รู้เรื่อง แล้วก็มันยังไม่มีหลาทางออกหลาย ๆ อย่าง เราก็จะจบละ จบดีกว่า จบปัญหาดีกว่า มันจะได้ไม่กระทบคนข้าง ๆ เรา ครอบครัวเรา คนอื่น อย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ อา ตอนนั้นคิดไปอย่างงั้นแล้วครับ
นักรณรงค์ป้องกันการฆ่าตัวตายและกรรมการบริหารมูลนิธิสุขภาพจิตโรงพยาบาลสวนปรุงระบุค่ะว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดความคิดเหล่านี้มาจากมีความเปราะบางมีความเสี่ยงหรือประสบวิกฤตชีวิตแล้วอาจจะไม่มีทางออกนะคะที่สำคัญหนึ่งชีวิตที่จากไปส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างอย่างน้อยหกคนทั้งพ่อแม่คู่ครองญาติพี่น้องและเพื่อนสนิทและหลายคนเสี่ยงต่อการเกิดภาวะซึมเศร้าและอาจจะฆ่าตัวตายตามการรณรงค์ป้องกันจึงต้องครอบคลุมทั้งผู้ที่กำลังเผชิญวิกฤตและผู้ใกล้ชิดด้วยการรณรงค์ป้องกันจึงควรเน้นไปที่การสร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของชีวิตเสริมสร้างกำลังใจความสุขและความหวังค่ะ
ทุกคนเนี่ยควรดูแลเอาใจใส่กัน คือเป็นสายสัมพันธ์ที่เกื้อหนุนที่ดีต่อกันนะครับ ตั้งใจที่จะรับฟังกัน ถ้าเราเป็นมิตรต่อกันเนี่ยเวลาเราทุกข์ใจเราก็จะบอกเพื่อนบอกคนใกล้ชิดใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยท่าทีที่เป็นมิตรนี่สำคัญมาก ครอบครัวที่ท่าทีไม่เป็นมิตรเนี่ยก็ไม่ได้เล่าให้กันฟัง สุดท้ายก็ฆ่าตัวตาย เพราะฉะนั้นท่าทีที่เป็นมิตรเนี่ยสำคัญมากครับ ไม่ว่าจากลูกพ่อแม่สามีภรรยาในครอบครัวที่ทำงานและสังคม ท่าทีที่เป็นมิตรต่อกันเนี่ยคือหัวใจสำคัญที่จะนำมาสู่การระบายความทุกข์ แล้วนำไปสู่การค้นพบแล้วก็พากันไปรักษาครับ
องค์การอนามัยโลกครับพบตัวเลขผู้ฆ่าตัวตายสำเร็จมากกว่า แปดแสน คนต่อปีนะครับหรือเฉลี่ย หนึ่ง คนทุก สี่สิบ วินาทีครับเฉพาะประเทศไทยในปี หกหก และปี หกเจ็ด พบผู้พยายามฆ่าตัวตายกว่า สามหมื่น คนนะครับในประเทศไทยมีแนวโน้มการเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้นครับส่วนใหญ่เป็นกลุ่มวัยทำงานอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบเก้า ปีรองลงมาคือผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและเป็นวัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีครับกรมสุขภาพจิตแนะนำวิธีการสังเกตสัญญาณเตือนนะครับคนที่มีความเสี่ยงคือประสบปัญหาชีวิตเช่นล้มละลายสูญเสียกระทันหันใช้สุรากับยาเสพติดมีประวัติคนในครอบครัวเคยฆ่าตัวตายแยกตัวไม่สุงสิงกับใครนอนไม่หลับเป็นเวลานานพูดจาด้วยน้ำเสียงวิตกกังวลหน้าตาเศร้าหมองและมีอารมณ์แปรปรวนจากซึมเศร้าเป็นเวลานาน กลับสบายใจอย่างผิดหูผิดตาครับ